บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่2 อัล-บะกอเราะฮ์ คลิปที่ 88 ซูเราะห์ที่2 อัล-บะกอเราะฮ์ สถานที่ประทานซูเราะห์ เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 286 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 92 อายะห์ที่ 92
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
คำแปล วงเล็บเปิด ยิ่งไปกว่านั้น วงเล็บปิด มูซาก็ได้มายังสูเจ้า พร้อมกับสัญญาณต่างๆอันชัดแจ้ง แต่เมื่อเขาไปจากสูเจ้าได้ไม่เท่าไหร่ สูเจ้าก็เป็นผู้ละเมิด เอาลูกวัวมาบูชา จบอายะห์ที่ 92 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาไซยิดอบุลอาลาเมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลาม กรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้า 89 ขออัลลอฮ์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ